สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงเลกกิ้งนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพัน บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ โดยประมาณการ สามสิบ บาทค่ะ อ่ะ ลูกค้าจ๋า หมวดนี้เป็นกางเกงเลกกิ้งค่ะ ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าเหมาะกับสาวทุกวัยนะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นคล้ายๆ skinny นะคะ สามารถใส่ทำงานได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแนะนำแนะนำตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจะซื้อเยอะลดเยอะ
ค่ะ
ซื้อครบ สองหมื่น นะคะ เรามีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยประมาณ
ใช่ค่ะ
สามสิบ
ใช่ค่ะ
สามสิบบาทนะคะลูกค้าจ๋าเฉลี่ยสามสิบ
ใช่ค่ะ
บาท ลูกค้าไปขายตัว เจ็ดเก้าแปดเก้าตัวละร้อยก็ได้นะคะ
ได้ ได้ค่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นคล้ายๆ skinny ค่ะ บางตัวเป็นคล้ายๆอ่ากางเกงแนวสปอร์ตออกกำลังกายค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงเลกกิ้งนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ซับกับชุดเดรสก็ได้นะคะ หรือใครที่ชอบแต่งตัวแบบคล้ายๆเสื้อตัวยาวนะคะแล้วก็ใส่ตัวนี้ซับได้นะคะ ลูกค้าจ๋าออกแนวกางเกงออกกำลังกายก็มีมา ลูกค้าจ๋าจะใส่เล่นก็ได้ใส่ลำลองก็ได้นะคะ ใส่ออกกำลังกายก็ดีนะคะ
อาจจะมีเป็นสามส่วนสี่ส่วนติดมาบ้างนะคะลูกค้าค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะ เรื่องไซส์ไม่ต้องกังวลค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงเลกกิ้งเขาขยายอีกทีหนึ่งเขายืดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไซส์ S ใส่ไซส์ M ไซส์ M ใส่ไซส์ L ไซส์ L ใส่ไซส์
ได้
เอ็กซ์ แอล ได้ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยนค่ะเป็น
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลย
อ่ะ
ล่าสุดไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลย ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องแบรนด์ของเขานะคะ ก็มีค้ามานะ มีหลากหลายแบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน สามสิบ บาทโดยประมาณการนะ ลูกค้าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้ หรือสายลุ้นค่ะ ลูกค้าจ๋าอยากรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ สินค้ามีพร้อมจัดส่งกันเลยทีเดียว สี่สิบห้า โล เจ็ดพัน บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A นะคะ
ใช่ค่ะซื้อเยอะลดเยอะเนาะอย่างที่แจ้ง
ค่ะ
ซื้อครบ สองหมื่น ได้ลด หนึ่งพัน ซื้อสิบกระสอบค่ะเรามีราคาส่งให้ด้วยใครอยากได้ราคาเหมาสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาค่ะลูกค้าจ๋าได้ลดลงไปอีกต้นทุนอาจจะเหลือประมาณยี่สิบกว่าบาทก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาใครไม่ได้ขายหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีเป็นหมวดอื่นนะคะสินค้ามากกว่าห้าร้อยรายการเลยสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้แต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่ามีรายการอะไรบ้างลูกค้าจ๋าไม่สามารถไล่ให้หมดได้จริงๆนะคะลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะคะของ
ค่ะ ได้ค่ะ จ้ะ
buck thailand dot com ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 บัค นะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าในนั้นได้เลย
ใช่
เรามีแยกประเภทให้หมดเลยทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
มีกระทั่งรหัสสินค้า
ใช่ค่ะ
มีกระทั่งราคาสินค้ามีกระทั่งจำนวนตัวนะคะลูกค้าจะสามารถเข้าไปดูคร่าวๆในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าสามารถเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก็ได้นะคะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นลูกค้าจ๋าสินค้าที่บัคเรานะคะมีหลากหลายรายการนะคะถ้ามาหน้างานก็จะมีตัวอย่างโชว์ให้ดูแต่ว่าสินค้าถังตัวอย่างอาจจะมีไม่ครบทุกรายการนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าสนใจเป็นสินค้าหมวดไหนพิเศษอยากเข้ามาดูลูกค้าสามารถเช็คสินค้ากับพนักงานขายก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะ อยากคุยกับพนักงานขายโดยตรงนะ สามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจสามารถโทรได้ทุกเบอร์
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า add ไลน์ค่ะ ลูกค้าจ๋า add ไลน์ได้ทุกเบอร์ หรือว่าทักหาแอดมินได้เลยในเพจนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคุยได้เลยนะคะ
ค่ะ
หลากหลายช่องทางการติดต่อมากนะคะ ลูกค้าจ๋า ถ้าลูกค้าบอกว่าติดต่อบัคไม่ได้นี่เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าโทรไม่ติด add ไลน์ add ไลน์ไม่ติดทักหาแอดมินค่ะ ลูกค้าจ๋าทักหาแอดมินไม่ติดเลยวิธีสุดท้ายแล้วส่งอีเมลค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอีเมลเราก็มี
อีเมลส่งหา ส่งหาใครอ๋อส่งหาเพจ
ส่งได้เลยส่งหาบัคได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าอีเมลเราก็มีนะคะ
ส่งหาบัตรได้เลย ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าโทรหาพนักงานเบอร์เบอร์โทรศัพท์ปกติไม่รับสาย ลูกค้าโทรไลน์ลูกค้าจ๋าถ้าโทรสองเบอร์แล้วไม่รับสายลูกค้าจ๋าอาจจะเข้าห้องน้ำ
อ่า อ่า ใช่
อาจจะขับมอเตอร์ไซค์อยู่
ทักหน้าเพจได้เลย
ถัก ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
หรือว่าถ้าหมดหนทางแล้วทำไมติดต่อยากจังลูกค้าขามาหน้าบริษัทได้เลย
ค่ะ ค่ะ อุ้ยไม่ร่วง
มานะแต่ว่าส่วนใหญ่นะลูกค้าจ๋าแค่ช่องทางเดียวก็ติดต่อได้แล้วนะคะส่วนให่ญ่นะคะลูกค้าจ๋าโทรได้เลย
ใช ค่ะ
อยากได้ด่วนได้เร็วค่ะโทรได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าห้าหกเบอร์โทรได้ทุกเบอร์คุยได้ทุกคนนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าห้าหกเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาพนักงานโดยตรงได้ เอาเบอร์โทร add ไลน์หาพนักงานได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าพนักงานบัคของเรานะคะ มีห้าหกคนอยู่ด้วยกันนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจสินค้าหมวดไหนนะคะ สอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลย สินค้าหลากหลายแบบหลากหลายรายการนะคะ ลูกค้าจ๋ามีแบบว่าเยอะมากลูกค้าไม่ใช่มีแค่เสื้อผ้านะ สินค้าหมวดอื่นๆก็มีนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้ากระเป๋ารองเท้าผ้ากันเปื้อนหมวกนะคะ ลูกค้าจ๋าอะไรอีกคะตุ๊กตานะคะลูกค้าจ๋าวิหลากหลายมากลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่มีแค่เสื้อผ้า สินค้าหมวดอื่นก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ก่อนอื่นนะคะ หมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋ากางเกงเลกกิ้ง
ค่ะ ค่ะ
ใส่เที่ยวได้ใส่เล่นได้ใส่ทำงานได้ออกกำลังกายได้ใส่วิ่งใส่โยคะใส่ฟิตเนสค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าค่ะได้หมดเลยสำหรับงานกางเกงเลกกิ้งนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แนะนำค่ะลูกค้าจ๋า เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะสามกระสอบนะคะ เรามีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าซื้อครบยอด สองหมื่น บาทนะคะ รับส่วนลด หนึ่งพัน บาท พร้อมเป็นสมาชิกกับบัคทันทีค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบัคแล้วในแต่ละเดือนนะคะ เรามีโปรโมชั่นจัดขึ้นให้สำหรับสมาชิกของเรา ลูกค้าจ๋าแต่ละเดือนเรามีโปรให้นะสินค้าลดราคาพิเศษ หรือบางเดือนอาจจะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งหรือบางเดือนอาจจะเป็นสองแถมหนึ่งหรือบางเดือนอาจจะเป็นสินค้าลดราคาพิเศษ อย่างเช่นเดือนนี้สินค้าลดราคาพิเศษสิบรายการ ลูกค้าจ๋าลดไปเลยต่อกระสอบบางกระสอบลด สามพัน ก็มี บางกระสอบลด สองพัน ก็มี เรียกได้ว่าสิบรายการนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าโปรของเดือนนี้ ลูกค้าสนใจตัวไหนขายอยู่แล้วแนะนำลูกค้านะคะ ซื้อเก็บซื้อตุนกันไว้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่ามีสินค้าหมวดไหนรายการไหนนะที่ลูกค้าเล่นเยอะๆนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสอบถามราคาเหมาเข้ามาได้นะคะ
ได้
หลากหลายรายการนะคะ แม้แต่กระทั่งผ้าเด็กเรายังมีนะ
ค่ะ
งานผ้าเด็กราคาเหมาเราก็ยังมีนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่แบบผ้าเด็กขาดนะคะอุ้ยผ้าเด็กขาดประซันผ้าเด็กไม่พอขาย
ถ้าเด็กขาด ขาดนี่หมายไม่ไม่ได้ขาดแบบเป็นรูนะ
หมายถึงไม่พอขาย
หมายถึงขาดเออขาดสต็อกนะคะ
ใช
ลูกค้าจ๋า
่ สำหรับใครที่ผ้าเด็กไม่พอขายสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
แนะนำนะคะ เรามีเป็นงานไอทีค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ใช่แค่ผ้าเด็กอย่างเดียวผ้าผู้ใหญ่ก็เช่นเดียวกัน สินค้าหมวดไหนไม่พอขายลูกค้าจ๋าตอนนี้งานตู้ เอส พี ของเรานะคะ ลูกค้าจ๋ายังไม่มีเข้าตู้ เอส พี ของเราน่าจะเข้าอีกรอบเป็นเดือนกุมภาแต่ว่าเร็วๆนี้จะมีงานตู้ เอส พี ค่ะเออตู้ ไอ ทีเข้าค่ะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าตู้ ไอ ที ง่ายๆเลยเป็นงานรวมญี่ปุ่นและ ยู เอส ลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนะคะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นและ ยู เอส นะคะ ลูกค้าจ๋าหรือเราจะเรียกสั้นๆว่างาน ไอ ที นะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีเหมือนกันเลยนะ ทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายผู้ใหญ่อยากได้อะไรมีหมดค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถทดแทนกันได้นะคะ
ใช่ค่ะทดแทนได้เลยนะ พี่นางค่ะนี่เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณค้ร่าวๆ
ไปแล วใช่ค่ะ
เดี๋ยวในส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้ามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ เหมือนน้ำแบบว่ากลัวพี่ไม่ไปยังไง อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราคร่าวๆนะคะ เราจะไปรับประทานอาหารเที่ยงกันแล้ว ลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าไปตามชมรีวิวย้อนหลังกันอีกทีนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสินค้าหมวดนี้เป็นกางเกงเลกกิ้งนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ Lot เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพัน บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สามสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง ไลน์ ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ